โอ้ดูนอนเหยียดขาแบบสบาย เอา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  เอาเอา เอา โอ้ ยิ้ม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 โอ้โหยิ้มด้วยยิ้มด้วย โอ้นอนแบบแป๊บเดียวครับ อืมโอ้ สวัสดีครับสวัสดียามพักผ่อนของหมูอ้วนครับ วันนี้หมูอ้วน ไม่ได้เปิดเรียนครับ ผมก็นอนเล่นสิครับแม่แม่ครับ อ๋อสลบแล้วครับ ไม่สนใจใครครับผม โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโชว์ดูดูแม่แม่ เอฟ ซี ครับ ผมเท่ไหมครับ ผมไม่นอนท่ากบนะครับกลางวันนะครับกลางคืนครับกบหากินกลางคืนครับ อ้าวแต่กลางวันผมไม่ได้นอนท่ากบครับ นอนท่าอึ่ง โอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โห ดูความน่ารักของผมสิครับ ขนาดนอนยังน่ารักเลยครับ โอ้คันหูครับแม่แม่ครับ พ่อพ่อครับ เกาหูให้ผมหน่อยครับ โอ้โหโอ้โหขาชี้ฟ้า อ้าว ดูว่าตัวอ้วนแล้วลุกขึ้นยากโอ้โหภาพนี้น่ารักมากครับ โอ้โห โอ้ โอ้โหดูดูดูผมทำครับโอ้โหสลบไปอีกแล้วครับ อืม ผมเพื่อนๆผมไม่ได้เปิดเรียนครับผมก็นอนสิครับ โอ้โห ดูพับขาเก็บขาอย่างดีนะครับ อ้าวอ้าวมีเสียงพูดด้วย โอ้โห นอนท่ากบ อ้าว มับ อือหือ กล่อมเพลงอะไรดี นอนสลาลับตาพอที่กล่อม นอนสลาลับตาพอที่กล่อม แม่บ่อยู่ พอจะให้กินนม เออเฮ้อเฮ้อ อ๋อ น่ารักมากครับ ขนาดนอนยังน่ารักเลย อย่างนี้แม่ไม่ไม่รักได้ไง อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ มีคนคุยกันเสียงดัง ผมไม่นอนดีกว่าอ๋อนอนอีก โอ้โห โอ้โห จะนอนไม่นอนเนี่ย โอ้ อ้วน แม่ก็มองนะครับ ไอ้อ้วนนอนนอนดีนะไอ้อ้วน ไอ้แป้งบอก โอ้ ดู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  ดูความน่ารักของอ้วนสิครับแม่แม่ เอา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 ขาสีฟ้าพี่น้องเอ้ย วันนี้เป็นวันหยุดพักผ่อนของผมครับ นอนจริงๆนอนแล้วนอนแล้ว โอ้ดูนอนเหยียดขาแบบสบาย เอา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  เอาเอา เอา โอ้ ยิ้ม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 โอ้โหยิ้มด้วยยิ้มด้วย โอ้นอนแบบแป๊บเดียวครับ อืมโอ้ ขาชี้ฟ้า นอนต้องโลกต้องจดจำครับ ถ้านอนแบบโลกไม่จดจำผมไม่นอนครับไม่แม่ครับ ตื่นขึ้นมาจะได้กิน กล้วยหวานหวาน กล้วยหวานหวานมาแล้วจ้าพ่อค้าดาวมงคลเพิ่นว่า ดูนอนท่านะครับ เอฟ ซี ไอ้อ้วนไอ้อ้วนโอ้โหโอ้โหโอ้โห จะลุกแต่ละทีได้ลุกยากมาก แม่ เอฟ ซี ผมเลี้ยงดีครับพ่อ เอฟ ซี ผมเลี้ยงดีครับ โอ้โห ถ้านอนผมก็น่ารักแล้วครับกินขาดแล้วครับ เออ มีคนเกาตูดให้ผมเนี่ยโอ้โหคงจะโอเคเนาะมีแม่แม่ เอฟ ซี มีสาวสวยๆ เกาตูดให้ผมคงจะดีเนาะอ้วนเนาะ งูเขียวหายแล้วงูเขียว โอ้โห โอ้โห โอ้โหยิ้มด้วยครับยิ้มยิ้มยิ้มโอ้โหไม่นอนเนี่ยเล่นเนี่ย โอ้โห อืมน่ารักมาก นอนสลาหลับตาพอสิกล่อม แม่บ่อยู่พอจะเอากินนม โอ้ยจักสิลุกมาหยังดอกเว้ยสินอนกับบ่นอน โอ้โหไม่นอนละครับ เอฟ ซี อ่ะ คงไม่นอนหรอก อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเด้อ เจอกันใหม่นะครับ อ่า ขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะครับ ช่วย ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย